อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์คาบที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สามจุดเก้า ข้อสองใหญ่ และข้อสามใหญ่นะคะ ข้อสามใหญ่อยู่หน้า ห้าสิบแปด แล้วก็สองใหญ่อยู่หน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งข้อสองใหญ่เขาให้นักเรียนหาผลลัพธ์โดยการหารสั้นและตรวจสอบ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนหนึ่งข้อนะคะ การหารสั้นนักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด หารสอง วิธีทำ การตั้งหารสั้นก็คือตั้งให้คำตอบอยู่ด้านล่างนะคะ แตกต่างจากหารยาวนะคะ แล้วก็นักเรียนเว้นช่องข้างหน้าไว้หนึ่งช่อง เพื่อใส่ตัวหาร เขียนเครื่องหมายหารสั้นนะคะ แล้วก็ลากยาวไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หารสองก็คือสองเป็นตัวหารอยู่ช่องข้างหน้า ถัดมาตัวตั้งนะคะ เอามาเขียนด้านในเลย หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ คราวนี้นักเรียนเอาสองไปหารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ ใส่ศูนย์ให้ตรงกับเลขหนึ่งนะคะ เราจะได้ไม่สับสน คราวนี้เอาสองหารสิบค่ะ เมื่อสองหารหนึ่งไม่ได้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งจำนวน ก็เพิ่ม เพิ่มตัวเลขขึ้นมา ก็หนึ่งหลักนะคะ ก็เป็นสองหารสิบ สองอะไรสิบ สองห้าสิบ หมด หมดพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องทด เพราะว่าหมดพอดี สองห้าสิบ สองหารสอง สองหนึ่ง สอง นะคะ หมดพอดีเช่นกัน สองหารสี่ สองสอง สี่ นะคะ ต่อไป สองหารเจ็ด ได้เท่าไหร่ สองหารเจ็ดได้ สาม สองสามหก ถ้าสองสี่แปด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเหลือเศษ เท่าไหร่คะ เหลือเศษอยู่หนึ่งค่ะ สองสามหก แต่นี่เป็นเจ็ดนะคะ ก็เลยเหลือเศษหนึ่ง ตรวจสอบ การตรวจสอบของเราก็คือ เอาตัวตะ เอาคำตอบคูณกับตัวหาร ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณกับสอง แล้วบวกกับเศษก็คือหนึ่งค่ะ บวกกับเศษนะคะ คูณทีละตัวเลย สอง สาม หก อ่ะ ขอโทษไว้ด้านล่างนะคะ สอง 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 สี่ คูณจากหลักหน่วยหลักสิบ อ่ะ ตัดไปหลักร้อย สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ได้เท่านี้นะคะ หนึ่งหมื่น สองร้อยสี่สิบหก แล้วบวกอีกหนึ่งก็เป็น หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด ปรากฏว่าคำตอบการคูณเนี่ยการตรวจสอบของเราตรงกับตัวตั้งนะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราหามาถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นก็คือเอาโจทย์มาเขียนค่ะ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด หาร สอง เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบของเราค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เศษหนึ่ง แล้วเราก็ตอบเป็นเลขไทยค่ะนักเรียน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เศษหนึ่ง ครูยกตัวอย่างแล้วนักเรียนทำต่อเลยนะคะ ให้เสร็จจนถึงหน้า ห้าสิบแปด ค่ะวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม